รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการคันปากอยากเล่า Offcial สำหรับ อี พี นี้ยังอยู่กับก้องสราวุธเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะนำวรรณคดีเรื่อง ทุกข์ของชาวนาในบทกวี มาเล่าให้เพื่อนๆผู้ที่มีความสนใจในวรรณคดีได้รับชมและรับฟังกันนะครับ ติดตามตอนต่อไปได้เลย ประวัติและความเป็นมา ทุกข์ของชาวนาในบทกวี เป็นบทความพระราชนิพนธ์ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามมกุฎราชกุมารี ซึ่งรวมอยู่ในหนังสือที่มีชื่อเรื่องว่า มณีพลอยร้อยแสง ซึ่งพระองค์นั้นได้ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กับ นิสิตคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่ง วรรณกรรมเรื่องทุกข์ของชาวนาในบทกวี ที่เราจะได้เรียนนั้นคือจะอยู่ในหมวดที่สี่ คือชวนคิดพิจิตรภาษา ผู้แต่ง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามมกุฎราชกุมารี ลักษณะคำประพันธ์เป็นบทความที่แสดงความคิดเห็นและเป็นความเรียง ย่อนะครับ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามมกุฎราชกุมารี ได้ทรงเริ่มเรื่องเมื่อครั้งที่พระองค์นั้นยังทรงเป็นนิสิตคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ไว้ว่า พระองค์นั้น ได้เคยอ่านบทประพันธ์ของจิตรภูมิศักดิ์และได้หยิบยกเอาบทประพันธ์บทหนึ่งของจิตรภูมิศักดิ์ มากล่าวถึง เพื่อที่จะสะท้อนให้เห็นถึงความทุกข์ของชาวนาที่ได้ทำนา ไปบนความทุกข์ยากลำบากประพันธ์ที่ว่า เปิบข้าวทุกคราวคำจงสู่จำเป็นอาจินเหงื่อกูที่สูกินจึงก่อเกิดมาเป็นข้าวนี้น่ะมีรสให้ชนชิมทุกชั้นชน เบื้องหลังสีทุกทน และขมขื่นจนเขียวขาวจากแรงมาเป็นรวงระยะทางนั้นเหยียดยาว จากแรงเป็นเม็ดพราวล้วนทุกข์ยากลำเค็ญเข็นเหงื่อหยดสักกี่หยาดทุกหยดหยาดล้วนยากเย็นปูดโปนกี่เส้นเอ็นจึงแปรรวงมาเปิบกินน้ำเหงื่อที่เรือแดงและน้ำแรงอันหลั่งลิน สายเลือดกูทั้งสิ้นที่สู่สดกำซาบฟันจากนั้นสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามมกุฎราชกุมารี พระองค์ก็ทรงได้เล็งเห็นถึงความทุกข์ร้อนของชาวนา ซึ่งเขาไม่ได้รับสิทธิพิเศษใดๆเลย และไม่สามารถเรียกร้องสิทธิใดๆจากคนที่ได้กินข้าวที่เขาปลูก จนกระทั่งทำให้ชาวนานั้นได้ละทิ้งอาชีพเกษตรกรรม เพื่อไปประกอบอาชีพภาคอุตสาหกรรมหรือภาคบริการ เพราะว่ามีรายได้และสวัสดิการที่ดีกว่า อีกทั้งยังไม่ต้องมาเสี่ยงเท่ากับการเป็นชาวนาอีกด้วย สำหรับชาวนาบางคนที่ไปไหนไม่ได้ ก็ปรับเปลี่ยนจากการเป็นชาวนามาเป็นการปลูกพืชเศรษฐกิจ เพื่อทดแทนการทำนา ซึ่งมีราคาและผลตอบแทนที่สูงกว่าการเป็นชาวนา แต่สำหรับชาวนาบางคนที่มีคุณภาพชีวิตที่ย่ำแย่และไม่มีรายได้ ก็ต้องต่อสู้ไปตามยถากรรมและอดทนเพื่อที่จะทำนาต่อไป ถึงแม้ว่ากรมสมเด็จพระกนิษฐาจะได้นำเอาผลงานของจิตรภูมิศักดิ์มาสะท้อนให้เห็นถึงความทุกข์ของชาวนา แต่ในกระนั้นก็ไม่อาจสามารถที่จะแก้ไขและสะท้อนถึงปัญหาชีวิตของชาวนาได้ ต่อมากรมสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพ ทรงได้นำเอาบทประพันธ์ของจิตรภูมิศักดิ์ไปเปรียบเทียบกับผลงานบทประพันธ์ของหลี่เซิน ซึ่งเป็นกวีชาวจีนเมืองอูซี ได้เป็นพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพ ก็ได้นำเอาบทประพันธ์ของหลี่เซินมากล่าวไว้ว่า หว่านข้าวในฤดูใบไม้ผลิ ข้าวเมล็ดหนึ่ง จะกลายเป็นหมื่นเมล็ดในฤดูใบไม้ร่วง รอบข้างไม่มีนาที่ไหนทิ้งว่าง แต่ชาวนาก็ยังคงอดตาย ตอนอาทิตย์เที่ยงวันชาวนาก็ยังพรวนดิน เหงื่อหยดบนดินภายใต้ต้นข้าว ใครจะรู้บ้างว่าในจานใบนั้น ข้าวแต่ละเมล็ดนั้นคือความยากแค้นแสนสาหัส สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพได้เล่าถึงความหลังของหลี่เซิน ซึ่งหลี่เซินนั้นได้เป็นข้าราชการส่วนท้องถิ่นที่ได้อยู่ภายในชนบท อาจจะเป็นได้ว่าหลี่เซินนั้นอาจได้เห็นและรับรู้ถึงความเดือดร้อนของชาวนา และได้รู้สึกถึงความสะเทือนใจ และได้บรรยายความรู้สึกของตนนั้นเป็นบทกวีที่มีลักษณะเรียบง่าย แต่แฝงไปด้วยความรู้สึกที่มีการขัดแย้งอย่างชัดเจน ในฤดูใบไม้ผลินั้น ข้าวออกรวงงดงามดี มองไปยังที่นาที่ไหนก็มีการปลูกข้าวเต็มไปหมด แต่ทว่าชาวนาก็ยังอดตายอยู่เหมือนเดิม จากนั้นสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพทรงได้เปรียบเทียบผลงานบทประพันธ์ของจิตรภูมิศักดิ์กับหลี่เซินไว้ว่า ผลงานของหลี่เซินนั้นเป็นบทประพันธ์แบบจิตรกรวาดภาพให้คนชม ส่วนจิตรภูมิศักดิ์นั้นจะเป็นการนำเอาชาวนานั้นมาเล่าเรื่องของตนให้ผู้อ่านได้ฟัง สุดท้าย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพ ก็ทรงได้แสดงถึงความคิดเห็นของชีวิตของชาวนาในสมัยปัจจุบัน ว่าไม่ได้ต่างไปอะไรจากชีวิตของชาวนาสมัยของหลี่เซินที่ผ่านมาแล้วกว่า หนึ่งพัน กว่าปี และสมัยของจิตรภูมิศักดิ์ที่ผ่านมาแล้ว สามสิบ ปี นอกจากนี้ทรงแสดงทัศนะทิ้งท้ายไว้ว่า ฉะนั้นก่อนที่ทุกคนจะหันไปกินอาหารเม็ดแบบนักบินอวกาศ เรื่องความทุกข์ของชาวนานั้นยังจะสร้างแรงสะเทือนใจให้กับกวีในยุคคอมพิวเตอร์สืบไป แล้วเราก็เข้าสู่ช่วงคุณค่าของทุกข์ของชาวนาในบทกวี คุณค่าด้านวรรณศิลป์ ทุกข์ของชาวนาในบทกวีนั้น เป็นบทความอันดีที่สามารถนำมาเป็นแบบอย่างได้ชัดเจน เพราะบทความของทุกข์ชาวนาในบทกวีนี้ เป็นบทความที่แสดงให้เห็นถึงความคิดเห็นที่มีต่อชาวนา ได้มีความคิดที่ชัดเจน มีลำดับขั้นตอน และชี้ให้เห็นถึงความเป็นจริง มีส่วนประกอบของงานเขียนประเภทบทความอย่างครบถ้วนและถูกต้อง ส่วนคุณค่าด้านสังคมนั้น เป็นการแสดงความคิดเห็นที่ชี้ให้เห็นถึงปัญหาของสังคมในทุกข์ของชาวนา ซึ่งเป็นการนำเอาความทุกข์ของชาวนานั้นมาเล่าให้สู่ผู้ฟัง ยังแสดงให้เห็นถึงพระเมตตาอันเปี่ยมล้นของกรมสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพ ที่ทรงมีต่อชาวนาให้คนอ่านนั้นได้เห็นว่าควรมีจิตสำนึกและเห็นคุณค่าของคำว่าชาวนา ผู้ที่ปลูกข้าวให้คนไทยได้กินและอยู่รอดในปัจจุบัน ก็จบเป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวรรณคดีเรื่องทุกข์ของชาวนาในบทกวี ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคันปากอยากเล่าของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับ อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย